กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิงมาซุมซองหอยับเบอร์นเส้นเดิมเส้นเคยบวัวทางลาวทางไทยและทางเวียดนามเนาะสำหรับวิดีโอนี้คอยจะมาเบอเกี่ยวกับเพลงเพลงลาวเวียดเนาะที่มีนักข้องลาวและนักข้องเวียดห้องนำกันเนาะเป็นเพลงที่มีความไม้และขวมสำคัญระหว่างสองศาสลาวเวียดนามเนาะพี่น้อง เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ออกดนแล้วแต่สมัยก่อนหอดปัจจุบันนี้แต่เขาหยังนิยมเปิดใส่ตลอดโดยเฉพาะกเขาเปิดในเวลางานงานลาวเวียดนั่นแหละเขาจะเปิดร้ายเขาเปิดลลายที่สุดก็คือส่วนนักศึกษาลาวมาปีทอิฐมาเกียมภาษาอยู่เวียดนามเขาจะเปิดร้ายใส่ล้าย เพราะว่ามีการประกวดศิลปะวรรณคดีสวงเกมภาษานี้เขาก็เอาเพลงนี้เพลงดังกล่าวนี้มาใส่ในการห้องเพลงประกวดหรือว่าเป็นบุฟฟอนอเขาจะเอาเพลงดังเก่านี้มาใส่ในงานลาวเวียดเนาะจะเป็นแบบนั้นเพลงที่หนัก้องลาวและเวียห้องน้ำกัน เขาจึงมาใส่ไดในงานต่างๆเนาะเนาะแต่ว่าบัดเขาใายแล้วเนาะเขาใายนี่เขาจะบ่ใส่ปันไดเขาใส่ล่าที่สุดนี่ส่วงเกียมภาษาเขาใสา่นี่เขาก็ใส่คือกันแต่โบคอ,อยไลยเนาะแต่ว่ามีแบบคนลาวและเวียดครัวจา,านทั้งเวียดเขามาเขาก็จะใส่คือกันเพลงที่เอยจะหยุก ให้ฮู้เนาะรวมก็มีสามเพลงสามเพลงเนาะที่คนลาวและคนเวียดห้องนํากันขอจะมาจัดอันดับเพลงที่เขานิยมเปิดเนาะแต่อันดับที่สามลงมาฮอตอันดับที่ 1, หนึ่งเนาะโอเคเขาจะมาจัดอันดับเลยเนาะสำหรับเพลงอันดับที่สามนั่นก็คือเพ,พวเ,วพเพลงมิตรภาพลาวเวียดเนาะพี่น้องเนาะเพลงมิตรภาพลาวเวียด ฟังแต่ซื้อเพลงกับหูและความ,มายเนาะเพราะว่ายังเขาจึงหมักเปิดฟังแต่ซื้อเพลงกับหูความ,มายแล้วเนาะหรือว่าภาษาเวียดผึ่นเจอนวาติงหืง n เวียดลาวเนาะจะเป็นเพลงที่มีความมายลายเนาะเขาก็เปิดในงานเวียดลาวนันละ เขาเปิดตลอดเพี่นองเนาะแล้วก็ต่อมาเพลงที่ซ่องเนาะที่เขามักที่สุดเพลงที่ซ่องนี่เวียดกับห้องร้ายเนาะแล้วคนลาวกับห้องร้ายเนาะนั่นก็คือเพลงฮานอยเวียงจันท์เนาะเพลงนี้นี่เป็นเพลงที่ม่วนฝั่งแล้วก็รห้สึกม่วนเนาะเพลงฮานอยเวียงจันท์เนาะภาษาเวียดกับเอนฮานอยเวียงจันทร์คือกันเนาะ เพลงนี้ฟังยำไดก็เวลามีงานเวียดหรือลาวเนาะเขาก็หมักคือกันเพลงนี้เนาะคนเวียดก็ห้องไดบางคนเนาะแต่ว่าคนลาวก็ห้องไดเป็นเพลงมีภาษาเวียดอีกห้องแล้วก็มีภาษาลาวเนาะเนาะเพลงนี้เนาะฟังกับมัวแนก็มีหลายๆคนที่เอาไปฮองเนาะในงานประกวดศิลปะแหละ เรียกว่าเป็นบุตรฟอร์ดนะนะเขาจะมาใส่ร้ายในเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต่อมาที่เขามักขนาดเนาะนับที่หนึ่งเนาะเขามักร้ายเนาะฟังยำใดกับมวนะ่วนเนาะเพลงนี้เนาะนั่นก็คือเพลงสายใจลาวเวียดนามเนาะพี่น้องนะเงน,นานนะเพลงนี้นะี่มักร้ายเอยก็ฟังตอนนี้ก็รู้สึกม่วนเนาะเพลงนี้เนาะหรือว่าภาษาเวียดนี่ ติงเวียดลาเนาะซื้อเพลงเนาะเป็นภาษาเวียดเนาะมักขนาดเนาะเพลงนี้เนาะเปิดในไดก็มมวนเนาะเหมาะสมในระหว่างสองาศาสตร์ลาวเวียดนามเนาะอยากให้ฮู้น้ำกันเนาะเพลงทีมีความหมายละความสำคัญระหว่างสองาศาสตร์ลาวเวียดนามเนาะมีสามเพลงนี้ที่เขาหมักเปิดในงานระหว่างสองประเทศ ที่คอยเคยยินผ่านมาเพราะว่าคอยกับมาอยู่นี่กับหปีเต็มๆแล้วเนาะยู่เวียดกังหูจักลายดานเนาะมีงานต่างๆเหากไปห่วมเนาะกังหูจักเขาเปิดตลอดเนาะเพลงนี้เนาะที่เขายกไปซเพลงนเนาะหรียว่าซมอันดับเนาะที่มีความหมายและความสำคัญที่สุดในระหว่างสองศาสตร์ลาวเวียนาเนาะ แการมาเวบาเกี่ยวกับเพลงเนาะที่มีหนัง้องลาวและหนังของเวียดของน้ำกันเนาะก็จะจบลงเพียงเท่านี้เนะเาเนะเขอขอบใจทุกท่านที่เ้ามาเบิงมะสมเนาะ